จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณไนท์มีนิทานหนึ่งเรื่องจะมารีวิวค่ะ เป็นเล่มที่หลายคนคุ้นตาอยู่แล้วทาดา นิทานเรื่องอนุบาลช้างเบิ้มค่ะ ถ้าเป็นครูอนุบาลหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กหลายคนต้องเคยผ่านตานิทานเล่มนี้มาแน่ๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ พี่ช้างเบิ้มคนเดิม ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิม นิทานเล่มนี้ค่ะ ภาพสวย เนื้อหาสั้นกระชับ เด็กๆติดใจกันมากมายเลยค่ะ นอกจากความสวยงามและความสนุกแล้ว คุณไนท์มองว่านิทานเรื่องนี้ทำงานกับ self-esteem ของเด็กๆโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของช้างเบิ้มเนี่ย เขาเป็นช้างตัวหนึ่งที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลย ไม่อยากทำภารกิจต่างๆ แม้กระทั่งอาบน้ำค่ะ ตัวมอมแมมเหม็นไปทั่วทั้งป่าเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนๆก็ช่วยเขาอาบน้ำ กลับมาตัวหอมฉุย และเขาก็กล้าหาญพอที่จะออกจากป่า ด้วยตัวของเขาเอง เพื่อไปทำตามความฝันต่างๆค่ะ ฝันของเขาฝันแรกเลยก็คือการเข้าไปทำคุกกี้ แต่คุกกี้ของเขาก็ชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม จนโดนไล่ออกมาค่ะ <laughs> ช้างเบิ้มเศร้าใจมากเลย แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ นอกจากคุกกี้แล้ว เขายังไปทำตามความฝันมาอีกมากมายเลยค่ะ ไหนจะร้านเซรามิก ร้านรองเท้า ร้านเปียโน ร้านรถ และแน่นอนเขาโดนเชิญออกมา แล้วก็บอกว่าชิ้นใหญ่เบอเริ่มเทิม จานใหญ่เบอเริ่มเทิม ทุกอย่างมันใหญ่เบอเริ่มเทิมไปหมดเลย ถึงแม้ช้างเบิ้มจะเศร้าใจแค่ไหนแต่เขาไม่เคยย่อท้อเลยค่ะ เขายังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ตามความเชื่อของเขา และวันหนึ่งเขาก็ไปเจอกับครอบครัวหนึ่ง คุณแม่มีลูกถึง สิบสอง คนเลยค่ะ ระหว่างที่คุณแม่กำลังยุ่งอยู่กับการซักผ้า ตากเสื้อผ้าให้เด็กๆแล้ว พี่ช้างเบิ้มแสนใจดีคนนี้ อาสาว่าจะช่วยดูแลเด็กๆให้ ความพยายามทั้งหมดของพี่ช้างเบิ้มกลายมาเป็นโรงเรียนอนุบาลช้างเบิ้มค่ะ คุกกี้ชิ้นใหญ่ที่กลัวจะกินไม่มีวันหมด ก็เพียงพอสำหรับเด็กทั้ง สิบสอง คน รองเท้าคู่ใหญ่คู่เดิม ก็กลายเป็นสไลเดอร์ยักษ์ มีความหมายขึ้นมา จานก็กลายเป็นสระว่ายน้ำ พี่ช้างเบิ้มมีความสุขมากๆ ที่สิ่งที่เขาพยายามทำลงไป มีคนยอมรับ และเด็กๆก็รักมันมากๆเลย นอกจากเรื่อง self-esteem แล้วอะค่ะ ครูไนท์มองว่าเวลาครูไนท์จะชวนเด็กๆมาโรงเรียน ตอนที่เริ่มต้นห่างคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เด็กๆหลายคนเขากังวลเนาะที่จะต้องเข้าสังคมใหม่ พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ตามมาด้วย เหมือนพี่ช้างเบิ้มออกจากป่าเลยค่ะ ครูไนท์ก็จะให้นิทานเล่มนี้ละค่ะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆที่กำลังเตรียมความพร้อมเริ่มต้นมาโรงเรียน มีกำลังใจมากพอ แล้วก็ลองมาตามหาดูว่าโรงเรียนที่เด็กๆกำลังจะไป มีสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ หรือว่ามีพี่ช้างเบิ้มแอบอยู่หรือเปล่า เด็กๆเขาก็จะอุ่นใจมากขึ้นค่ะ สำหรับนิทานเล่มนี้นะคะ เรื่องโดยคุณมินามิ นิชิอุจิ ภาพโดยเซอิจิ โฮริอุจิ และก็แปลด้วยคุณป้าพรอนงค์นิยมค้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่และคุณครูสามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำนะคะ สำนักพิมพ์อมรินทร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังทำงานกับเด็กๆ เริ่มไปโรงเรียน และคุณครูด้วยค่ะ พี่ช้างเบิ้มกับครูไนท์บ๊ายบายแล้วนะคะ เจอกันค่ะ